เอาละไม่น่าเชื่อว่าบ่าวแม็กครับ import มาจากสปปลาวครับลงสนามแล้วครับ บ่าวแม็กของเรานะฮะมัดผมจุกมาเลยวันนี้ ไม่รู้ว่าสาวพรมาเชียร์ด้วยหรือเปล่าครับ โอ้สาวพรยืนอยู่ข้างๆกันนั่นเองโอ้บ่าวแม็กครับนี่คือนี่คือกิมมิคของเขาหรือว่าสไตล์นะเขาจะ take ตัวขึ้นไปแล้วก็ดีดขาขึ้นไปสูงๆฮะ ขอดูอีกสักครั้งหนึ่งครับ
มื้อนี้สาวพรสิเลิกกันกับบ่าวแม็กแล้ว เจ้าน่ะบ่ฮักข่อย เจ้าน่ะบ่เคยฮักข่อยเลยเว้า
ค่อยฮักเจ้าผู้เดียวแหละ
เครียดแล้วก็ ว่าค่อยไปความนั้นความนี้ เออ เออ ว่าค่อยไปตัวทีบ ว่าค่อยดังแล้วค่อยยิง ค่อยดังแล้วค่อยยิง ค่อยยิงได้ใส่ คันบ่ฮักคือบ่บอกกันแต่ที่แรกอะ ลีลาวดี อายเว้าจากใจ หยัง